กิเลสมันเหยียบย่ำหัวใจคน กิเลสนี่ ทุกคนก็มองว่าใจมันเป็นของเจ้าของ ความรู้สึกเป็นของเจ้าของ เพิ่นว่าการปฏิบัติภาวนาคือขุดรากขุดเหง้าความชั่วร้ายในใจเจ้าของออก แต่ทุกคนเข้ามาปฏิบัติก็มุ่งหาแต่ความสงบ ให้สงบให้เย็นให้สบาย หลีกหนีจากความทุกข์ บ่รู้ว่าตัวบังคับในหัวใจเจ้าของน่ะมันเป็นจั่งใด บ่เคยหันกลับมาเบิ่งความชั่วร้ายที่มันบังคับเจ้าของอยู่หั่น บางคนมีนิสัยโลภ เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ก็บ่เคยสิจัดการกับความเอารัดเอาเปรียบตรงนั้น บ่เคยมีความเป็นธรรมในใจ ปฏิบัติธรรมมันก็ต้องหาธรรมมาให้เป็นสมบัติของเจ้าของ เข้าสู่เส้นทางธรรม พระหลวงปู่ชาเพิ่นว่า เห็นรู้ธรรมเห็นธรรมแล้ว ตัวเองก็ต้องมีใจเป็นธรรม มันเกิดขึ้นยากคนที่มีใจเป็นธรรม เพราะหยัง เพราะมันเห็นแก่ตัว มันโตกูมันใหญ่ ของกูโตกูมันใหญ่ ลูกกูผัวกู พี่น้องกู พ่อกูแม่กู นี่ล่ะ มันใหญ่หลาย มันใหญ่ครอบครองหัวใจสัตว์โลก คันว่าแม่ก็ฮักลูก หวงลูก ลูกกู บ่แม่นลูก ลูกกูบ่แม่นลูกมึง อืม นี่คนนี่ลูกกู คนนั้นลูกมึง คนนั้นบ่แม่นพี่น้องกู คนนั้นเป็นพี่น้องมึง แต่พี่น้องมันก็บ่เห็น มันก็บ่ได้ฮัก ได้สงวนซ้ำลูกซ้ำผัวเจ้าของดอก แต่ละคนน่ะ คันมีลูกมีผัวละเอาละ ลืมเบิด พี่น้องพ่อแม่มันลืมเบิด อำนาจของกิเลสกามนะมันครอบคลุมหัวใจมัน มันซ้ำไว้แหซ้ำว่าตะข่ายบ่รู้เป็นล้านล้านสั้นพุ่นละ มันครอบคลุมหัวใจสัตว์โลกไว้ พ่อแม่ก็บ่ได้มีความสำคัญซ้ำผัวกูซ้ำลูกกูดอก มันก็เป็นวัฏจักรไป ตอนพ่อแม่เลี้ยงมา เออ พ่อแม่เลี้ยงมากอะ บ่ทันมีลูกมีผัวกับความรู้สึกก็เป็นอย่างนึงอยู่ ฮักอยู่ฮักพ่อฮักแพ่แม่ฮักพี่ฮักน้อง พอมีผัวแล้วก็ฮักผัวกู ลูกกูออกมานี่แฮงหนัก ก็เป็นวัฏจักร พอลูกไปมีครอบมีครัวลูกก็ลืมพ่อลืมแม่ต่อไป พ่อแม่นี่ลบออกจากหัวใจต่อไป บ่ให้ความสำคัญ ส่วนลึกก็มีแต่ผู้สนองกิเลสกามนั่นล่ะ มาอันดับหนึ่ง นี่แหละกิเลสกามมันถึงครองโลก ถึงมีภพมีชาติ สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็หูจักแล่นใส่กันผสมพันธุ์กัน อันนี้ล่ะ ที่มันครองหัวใจสัตว์โลก มันนำมาถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมเบิด ความเป็นธรรมบ่เกิดขึ้นในใจได้ ถ้าอำนาจของกามราคะครอบงำจิตใจ ถ้าได้สมสู่ได้อันนั้นคือจังสุขหลายเลิศหลาย บัดตายไปบ่ได้สมสู่วิญญาณก็ยังไปตกนรกไปใส่กรรมอยู่ มันเป็นอีหยังก็บ่คิด นี่ล่ะ เราตอนมีชีวิตอยู่กับสร้างสม เข้าวัดปฏิบัติธรรม ภาวนาไป รักษาศีลรักเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน แต่ว่าความชั่วร้ายในใจบ่คิดสิกำจัด อันนี้ก็เว้าออกจากหัวใจของผู้เว้านี่ล่ะ มันมีประสบการณ์จากหัวใจเจ้าของนี่ล่ะ หาเงินหาทองได้ก็ไปทำบุญคิดว่ามันเป็นบุญเป็นดีแล้วคักแล้วต่อมาก็ถือศีลมาถือศีล ถือศีลก็ว่าเจ้าของเป็นผู้มีศีลเป็นผู้ คักกูมูเออมีศีลมีธรรมต่อมาก็ละสมบัติทางโลกไปเข้าวัดปฏิบัติ เข้าวัดปฏิบัติภาวนาก็ว่าเจ้าของเป็นนักปฏิบัตินักละ ละความโลภ บ่แสวงหาทรัพย์สมบัติทางโลกแล้วละความโลภละความไปละความโกรธความหลงแต่มันละบ่ได้ง่ายๆดอกไอ้ความโกรธกับความหลงน่ะมันบ่ฮู้ซ้ำว่าสิละมันจังไหนไอ้ความโกรธกับความหลงน่ะแต่ไอ้ละสมบัติโลกเนี่ย แม่นบ่อยากละก็ฝืนใจออกไปละเนี่ยมันมันก็เฮ็ดง่ายอยู่ แต่ไอ้โตสำคัญที่สุดนี่คือละความโลภความโกรธความหลงในใจเจ้าของหั่น ไอ้ความโลภนี่บังคับมันทิ้งสมบัติทางโลกทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างออกไป ออกไปอยู่วัดก็ว่าเจ้าของละสละได้แล้วเป็นผู้เสียสละเป็นผู้เดินตามรอยพุทธเจ้า แต่อันโตการสำคัญที่จะเข้าไป ชุดกระชากไอ้ปีศาจร้ายไอ้ยักษ์ใหญ่อยู่ในใจนั่น บ่ได้คิดจักเม็ด คือเจ้าของนี่เข้าไปเป็นผู้วิเศษเป็นผู้ ขาวสะอาดเป็นผู้สง่างามละสมบัติทางโลกได้แล้ว บ่เคยคิดสิจัดการกับอีปีศาจใหญ่อียักษ์ใหญ่ที่มันคล้องหัวใจเจ้าของอยู่บ่เลย เข้าไปอยู่ในรั้วของศีลของธรรมก็ว่าเจ้าของมีศีลมีธรรมเป็นผู้เสียสละ ทรัพย์สมบัติกูบ่แสวงหากูเป็นผู้ท่านท่านบารมีศีลบารมีภาวนาบารมี ภาวนาอีหยังมันสิเกิดอีหยัง ถ้าเจ้าของบ่ลากปีศาจอยู่ในใจเจ้าของออกมาได้ เวลามันอาละวาดนั่นไม่ก็ไปตามมันเบิดผู้มีความโลภในใจผู้เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ฉลาดแหลมคมกว่าผู้อื่นก็หาทางแสวงหาเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น แม้แต่อยู่ในวัดผู้ใดฉลาดก็หาทางหลีกเลี่ยงงานหนักๆให้ผู้มันโง่มันเฮ็ดไปมันโง่ มันเฮ็ดไปกูฉลาดกูต้องหลีกเลี่ยงกูต้องหลบหลีกความฉลาดมันแฝงบ่รู้ว่าไอ้โตที่ว่าเจ้าของฉลาดน่ะมันทำความเสียหายเจ้าของซ้ำไหน คิดว่าผู้อื่นเขาเฮ็ดงานหนักกูสบายแล้วกูพอใจกู กูฉลาดเหนือคนอื่นมันบ่แม่น ผู้เขาเฮ็ดงานหนักเขาก็ได้สร้างสมบารมีของเขาไปตามเรื่องของเขาตามเรื่องโง่ๆของเขา บ่ว่าอยู่ในในวัดบ่ว่าอยู่ทางโลกบ่มีไผสิคิดสิเอาตัวร้ายในใจเจ้าของมันออกมา คันว่าเจ้าของฉลาดฉลาดก็ต้องฉลาดเอาธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจสิบ่แม่นฉลาดที่สิเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น บ่แม่นฉลาดที่สิเอาความฉลาดของเจ้าของไปบังคับข่มเหงผู้อื่นด้วยวิธีการหยอกย้อนทุกสิ่งทุกอย่าง ความเป็นธรรมอยู่ไสนั่น บ่ต้องหาไสดอกหาให้ใจเจ้าของนั่นกำจัดปีศาจร้ายที่อยู่ในใจเจ้าของนั่น โตการใหญ่ที่มันออกค่อยค่อยออกมาบังคับให้เฮ็ดความซัว คิดซัวเว้าซัว กระทำซัว จีนกับผู้อื่นนี่กูเฮงเอารัดเอาเปรียบดีคือบ่เอาความเอารัดเอาเปรียบนั้นมาจัดการกับเจ้าของมึงแน่ ถ้าเจ้าของถือคนอื่นเฮ็ดนี่มันสิเป็นจังไดเสียใจบ่เจ็บใจบ่คือบ่ให้ความเมตตาปานนี้คือบ่ให้ความเป็นธรรมนั่นล่ะเจ้าของก็สิเดินเข้าสู่ทางธรรมแท้ เส้นทางธรรมมันบ่ได้เดินง่ายๆ ถ้าผู้ใดคิดสิขุดรากถอนโค่นความชั่วร้ายในใจเจ้าของออกนั่นล่ะเข้าสู่ทางธรรมแล้ว ใจเริ่มเป็นธรรมแล้วเริ่มแสวงหา ธรรมให้มันเกิดในใจสมบัติธรรมเกิดขึ้นในใจเจ้าของแล้วผู้ใดที่บ่คิดสิ เอาความชั่วร้ายในใจเจ้าของออก ก็อยากว่าฝันไปเถอะ สิสงบสงเงียมสวยงามว่างมาดว่างทาว่างทางให้สวยงามแต่งตัวเรียบร้อยนั่งกาบกิริยาอ่อนหวานปานใดมันก็บ่ทอไอ้กิเลสร้ายในใจน่ะง่ามันออกมาน่ะ เคยสิคิดสิจิกหัวมัน กดเข้าไปไว้ข้างในบ่บ่ มันออกมาแผ่ขยายยามใดก็แล่นไปตามมัน ความโลภออกมากูสิเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นกูสิคู่สิเค้นออกจากผู้อื่นได้กูสิใส่เล่ห์ใส่เหลี่ยมเอาออกจากผู้อื่นได้เท่าใดก็แล่นนะน้ำมันเบิด คันกูโกรธกูเกลียวผู้นี้กูสิเครียดสิแค้นมันกูสิน้ำล้างแค้นมันกูสิจองเวรมันก็แล่นน้ำมัน มันฝังในใจมาจากภพจากชาติแล้วบ่เคยมีไผคิดสิเอาความชั่วร้ายในใจเจ้าของออก ถ้าคนไหนที่คิดสิเอาความชั่วร้ายขุดออกจากใจเจ้าของนั่นล่ะ เริ่มเห็นทางแล้ว เริ่มสิเป็นธรรมเริ่มสิแสวงหาธรรม ให้มันเป็นสมบัติของเจ้าของแล้ว อันนี้ผู้เว้าเนี่ยก็คือครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างฝืนกับเพิ่นสู้กับเพิ่น เพิ่นก็ฝืนทนถากซอย แก้ซอย ตีซอยฟาดซอย ถลำตำดินค่ะ ตีนเพิ่นยันได้เพิ่นก็ยัน มือเพิ่นตีได้เพิ่นก็ตีค้อนเพิ่นฟาดได้เพิ่นก็ฟาด สู้รบกันกับเพิ่นมานี่แหละกิเลสมันสู้รบกับธรรม ผู้เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อยากซอย เพิ่นเมตตาเพิ่นสงสาร แต่เจ้าของผู้ไปคิดว่าเจ้าของไปเรียนธรรมมันมันบ่คิดจังซั่นเด้ มันคิดว่าครูบาอาจารย์มาบังคับมัน แบบผู้อื่นเพิ่นคือเอาอกเอาใจแต่เพิ่นคือสรรเสริญเขาแต่มันอยากได้คำสรรเสริญมันอยากให้เพิ่นย่องเพิ่นย่อ แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิถากเอาเขาบ่ได้ถากถิ่ม แม่สิถากเอาแม่สิ แม่สิถากเอาแม่บ่ได้ถากถิ่ม แม่สิ เจ้าสิให้แม่คอยลูบคอยคลำคือสร้างปั้นหม้อนี่บ่แม่บ่เอา สอนเจ้าแม่สิสอนแบบ สร้างตีเหล็กตีกับน้ำมันลงไป จนเหล็ก ท่อนนี่ให้มันเป็นเหล็กคมขึ้นมาให้มันฟันได้ ไปตัดต้นไม้ก็ตัดได้ฟันหยังก็ฟันได้ผลสุดท้ายมันเป็นดาบเพชรผลฟันกิเลสในใจเจ้าของมัน อ่อเหาะลงในศาสตร์นี่ผล พุ่นน่ะความหวังของแม่หวังกับเจ้า หวังเสียเจ้าเป็น มีอาวุธดาบเพชรผลสังหารกิเลสในใจเจ้าของ ความหวังของแม่แบบนั้นล่ะแต่เจ้าบ่เห็นดอกมื้อนี้เจ้าบ่เห็นเจ้าสู้กับแม่ เจ้าดื้อเจ้ามึนเจ้าสู้ เพราะเจ้ามองบ่เห็น แต่เจ้าบ่รู้กิเลสในใจเจ้ามันบังคับอีหยังออกมาผู้เพิ่นเดินก่อนเพิ่นเห็นเบิดเรื่องของกิเลสแต่เจ้าบ่เห็นดอกเจ้าว่าแต่มันใจเจ้านั่นเป็นเจ้า ความต้องการของเจ้าน่ะเป็นเจ้าเป็นตัวเจ้าเรียกร้องหาแต่ความดีเรียกร้องหาแต่คำสรรเสริญ ผู้อื่นเขาเข้ามาเนี่ยแม่ไปไหว้เขาสอนเขาแบบสอนเจ้าเขาสิรับได้ที่เขาก็กระเจิงหนีไปเบิ้นตัว อันนี้เบิ้งดูความหวังดีของแม่ที่มีกับเจ้าเนี่ย สมบัติที่ยังยืนให้ได้แม่สิยืนให้เบิดเจ้าก็ว่าแม่ทำลายเจ้าแม่บังคับเจ้าเจ้าอยากได้คำสรรเสริญอยากได้น้ำอ้อยน้ำตาลคือคนอื่นเจ้าก็ได้ซ้ำคนอื่นเขาได้น่ะเจ้าอยากได้บ่แบบนั้นคันเอาอยากอยากได้แบบนั้นก็เอาแม่ก็ให้ได้คือกันมื้อเนอะ เส้นทางที่เดินมานี่สู่กับเพิ่นมาอย่างสั่นล่ะโดยความบ่รู้โดยความโง่ จนมาถึงมือนี่ <coughs> มาถึงมือนี่เห็นหลายๆคนปฏิบัติแล้วก็บ่ยอมสิขุดรากถอนโค่นความชั่วร้ายในใจเจ้าของออกมันก็มาสะท้อนใจมาสะท้อนถึงเจ้าของนี่ล่ะ เจ้าของยังดียังได้อยู่นำครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเป็นพระผู้เหนือโลก ผู้เพิ่น จิตบริสุทธิ์สุดส่วนทุกอย่างเพิ่นรู้เรื่องกลลวงของกิเลสรู้เรื่องปีศาจร้ายปีศาจใหญ่ที่มันฝังอยู่ในใจเพิ่นขุดรากถอนโค่นของเพิ่นออกแล้วแล้วเพิ่นก็อยากมาซอยขุดรากถอนโค่นปีศาจร้ายในใจของลูกศิษย์ลูกหาซอยลูกศิษย์ลูกหาก็มองเพิ่น เป็นศัตรูมองเพิ่นว่า กับคนอื่นเพิ่นคือดีแท้เพิ่นคือยกย่องเขาแท้เพิ่นคือไผมากก็คือจังหัวมวนกับเขาบัดที่หันมาทางนี้ปานเสือใหญ่สิตะปบเฮาตาย เฮ็ดอีหยังก็บ่มีความดีจักอย่างพุ่น มันท่วงความดีจากเพิ่น แล่นเฮ็ดเวียกต่อสอต่อสอ ตนโตนี่เปียกปอนด้วยเหงื่อ บ่เคยได้พักได้เศร้า พักเศร้าแค่ห้านาทีสิบนาทีแต่ละมื้อแล่นต่อสอต่อสอ คำย่องคำเดียวคำหวานคำเดียวก็บ่มีหันหน้ามาว่าเป็นเสือใหญ่ไม่ได้สิคบสิสิ มันคิดไปว่าเพิ่นทั้งๆที่เพิ่นกำลังจะเอาสมบัติ ชิ้นที่ดีที่สุดสวยงามที่สุดมาประดับที่จิตเจ้าของมันบ่เห็นไอ้กิเลสปีศาจใหญ่ในใจมันบังคับ อันนี้มื้อนี้มาเว้า ก็มาคิดย้อนถึงเจ้าของเส้นทางที่เจ้าของผ่านมาก็มาคิดถึงครูบาอาจารย์ เพิ่นพยายามให้สิ่งที่ดีแต่มันบ่เห็นกิเลสมันบ่เห็นมันบ่ยอมขุดดอกมันฝังจิตฝังใจมาจากภพจากชาติแล้วแม่นไปเกิดเป็นสัตว์ นิสัยสันดานนี่มันก็สิไป ถ้าผู้นี้เคยเอารัดเอาเปรียบเคยข่มเหงผู้อื่นมันก็ไปเป็นสัตว์ข่มเหงผู้อื่นเพราะมันบ่มีธรรมบ่เป็นธรรมในใจ รู้ธรรม เห็นธรรมแล้วก็ต้องเป็นธรรม เป็นธรรมก็คือขุดความชั่วร้ายในใจเจ้าของออกนั่นล่ะผู้สิเป็นธรรม บ่แม่นรู้ธรรมซื่อๆเด้อ่านครูบาอาจารย์ฟังธรรมครูบาอาจารย์ มันก็รู้ เห็นนี่เห็นธรรมเอาปฏิบัติจิตสงบโอ้ธรรมเป็นจังซี่จิตสงบเย็นสบายเห็นนิมิตนั่นนิมิตนี่กูก็เห็นธรรมเป็นผู้มียศมีเกียรติทางธรรมแล้ว หลงเจ้าของว่าเออกูเห็นธรรมแล้วนี่กูเห็นเทวดาเห็น ปีศาจเห็นวิญญาณต่างๆแล้วกูเห็นแล้ว ว่าเจ้าของรู้ธรรมเห็นธรรม แต่ว่าหัวใจเจ้าของมันยังบ่เป็นธรรมพระหลวงปู่ชาว่ารู้ธรรมแล้วเห็นธรรมแล้วก็ต้องเฮ็ดใจเจ้าของมันเป็นธรรม แต่ใจเจ้าของมันเป็นธรรมแล้วยัง ย่ำปีศาจไงมันสิออกมาเคยคิดสิข่มหัวมันไว้บ่เหยียบหัวมันไว้ว่ายันหัวมันไว้บ่บ่ เราสิถอนรากถอนโค้งสิขุดมันออกจากใจนี่บ่มี ถ้าผู้ใดคิดสิเอาความชั่วร้ายของเจ้าของถ้าผู้ใดซ่อนลึกความชั่วร้ายไว้ก็ขุดมันออกรู้ว่าเจ้าของเป็นคนซ่อนลึกฉากหน้าเป็นคนดีฉากหลังนี่ซ่อนลึกความชั่วร้ายไว้ก็ขุดมันออกคันรู้ว่าจุดอ่อนเจ้าของมันเป็นจังซี่อย่าไปซ่อนลึกไว้ความชั่วร้ายนะ คมมันลงอย่ามันออกมาแผงฤทธิ์ได้อีก กูสิพามึงเฮ็ดความดี มึงฝังอยู่ในใจกูมาจากภพจากชาติแล้วมึงจูงกูมามึงพาบังคับให้กูเฮ็ดจังซี่ เส้นทางพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้คิดดี คิดดีเว้าดีเฮ็ดดี กูสิเดินตามทางพระพุทธเจ้ากูบ่จะกลับมาเป็นทาสของมึงอีก บ่มีไผแก้ได้ดอกใจเจ้าของเจ้าของต้องแก้เองเจ้าของต้องรู้ว่าจุดอ่อนของเจ้าของคือหยังจุดเสียหายของเจ้าของคือหยัง ที่มันฝืนกระทำคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นล่ะคันรู้แล้วมันก็เริ่มเห็นทางแล้วเห็นทางล่างๆแล้วที่สิเฮ็ดให้เจ้าของมีสมบัติธรรมในใจให้เจ้าของเป็นธรรม ผู้ที่เพิ่นมีธรรมนั่นเพิ่นขุดความชั่วร้ายออกจากใจเพิ่นเพิ่น บ่สนใจยายดีเพิ่นกับคืบมันเพิ่นว่างมันลาบขาบบ่ให้มันโผล่มาได้ ถ้าสั่นความดีสิส่งไปในใจเพิ่นได้ติความเมตตาปราณีความกรุณามันสิเป็นสมบัติสง่างามขึ้นมาในใจได้จังได สิมาทองแต่ว่าเอาเมตตาเมตตาสเปสตาสตาอุนตุ มันบ่ได้ขุดไอ้ตัวชั่วร้ายออกมันบ่ได้ดอกทองทั้งมือทั้งเว้นมันก็บ่เมตตา ยามปีศาจไงมันออกมาบังคับมึงต้องเฮ็ดจังซี่เว้าจังซี่แสดงจังซี่ มึงต้องเอารัดเอาเปรียบผู้นั้นจังซั่นจังซี่ แล่นไปน้ำมันคือเก่า ขุด การปฏิบัติภาวนาการปฏิบัติธรรมคือขุด ขุดความชั่วร้ายในใจเจ้าของที่มันฝังลึกอยู่บ่มีไผรู้ซ้ำเฮาดอกว่าจุดอ่อนของเฮาที่ชั่วร้ายที่สุดน่ะมันคือหยัง เจ้าของค่อยสิรู้เจ้าของมันซ่อนลึกขนาดใดก็ปิดเจ้าของบ่ได้เจ้าของรู้เจ้าของเฮ็ดเจ้าของรู้ผู้อื่นเบิ่งบ่ออกก็สร้างแต่เจ้าของรู้อยู่ว่าจุดอ่อนของเจ้าของความชั่วร้ายที่มันฝืนกระทำคำสอนของพระพุทธเจ้าน่ะคือหยัง คันสิฟังมากูเป็นจังซี่ล่ะกูเกิดมากูเป็นจังซี่ล่ะเฮ็ดดีกูก็เฮ็ดแล้ว ผู้ใดก็บ่เห็นความดีกู เจ้าของเฮ็ดดีคนอื่นเขาบ่เห็นก็สร้างมันเป็นสมบัติขึ้นในใจเจ้าของสง่างามขึ้นในหันแล้วบ่ต้องไปถามหาความดีจากไผ บ่ต้องไปรอคำสรรเสริญจากไผ ดีให้มันดีอยู่ในใจเจ้าของมันเป็นสมบัติพอกพูนขึ้นอยู่ในหัน จนดีเลิศพุ่น ขุดมันออกการปฏิบัติภาวนาคือขุดปีศาจร้ายในใจเจ้าของออกนั่นล่ะ ขุดมันออกไอ้ความชั่วร้ายปีศาจร้ายหั่น ให้ใจเจ้าของเป็นธรรม ความเมตตากรุณาบ่ต้องไปท่องดอก มันเกิดขึ้นมาแทนที่เอง เข้าใจโลกเข้าใจธรรม ในที่สุดก็เจ้าของใจเป็นธรรมนั่นล่ะมันยังค่อยแม่นบทที่สิ พิสูจน์ว่าเจ้าของเป็นธรรมแล้วยังเราพร้อมที่เดินทางธรรมตามรอยพุทธเจ้าแล้วยัง บ่นว่าสิแสวงหาแต่ความสุขความสบายความคำสรรเสริญมันบ่แม่น เอาเท่านี้ละมื้อนี้